ปิดไฟ
เงา
อยู่ไหนกันหมด
อย่าบอกนะว่า
โอ้สีฟ้า
อ้า
เฮ้ย
มันเป็นอะไร
ทำไมมันตายเรื่อยเลยวะ
เหมือนตายอย่างช้า
เฮ้ยมันมันส่องศพแล้วเนี่ย
อะไรในหนังสยองขวัญ
นับเฮียนับ
ไปแล้ว คนชั่ว
ปิดไฟเลยครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
โอ้อะไรวะ
ตัวตายตัวแทนวะ
ปิ๊งปิ๊งลองลองขึ้นมาแถวใบพัดได้นะปิ๊ง
ตายตาย สงสัยเองนี่เขาเริ่มวิ่งกัน
ตัวตายตัวแทนเรื่อย
ปิดไฟหรือยัง ปิดไฟหรือยัง
ๆปิดไฟเหรอ ได้มันต้องแก้คอมมูก่อน
ฮะ
มันต้องแก้คอมมูก่อน
บาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อุตส่าห์วิ่งหนีโถ่
ตายเลย
สวัสดีค่ะ
ระยะนี้ไม่น่ารอดแล้วครับท่านผู้ชมครับตรวจให้เขาเถอะ จีจี
ทำ quest ไปหนึ่งแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ไม่รู้แล้ว
ตายครับ
ชีวิตนี้ไม่ตายฟรีแล้ว
สวัสดีค่ะ
เอาไงดีครับท่านผู้ชมเขาจะตายไหม
เย้
ส่วนคนเหรอวิ่งไปแถบส่วนคนเหรอ อ่าใช่
ยังคงมีคนทำ quest เดิมนะครับ
มันเดิมที่กูชอบทำ
เออ
โอ้ my god เราทำตู้เซฟไม่ได้อ่ะ จริงๆเว้ยแบบเราพยายามกับน้องมานานมาก
มองไม่เห็น impostor impostor ก็มองไม่เห็นคน
เออ เอามือคำคำเอา
เฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นไปขึ้นไป
ตาย
กดผิดตายแล้ว
ขึ้นไปข้างบนสิล่ะขึ้นไปข้างบนเลยหลายศพอยู่นั่นแหละเยอะเลย
เอ๊ะอยู่ไหนกันนะ
โอ้
อย่าทำเสียงแบบนี้กับคนอื่นได้ไหม
โอ้โห
เขาขึ้นไปแล้ว
อย่าทำเสียงแบบนี้ กับคนอื่น นะคะ
<laughs>
ตัดคอมโมเลยเหรอ
จริงๆก็ไม่มีผลนะเพราะไม่ได้ทำแพ้อยู่แล้ว
เออเออว่ะ
เผื่อไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อน
กดไปเล่นๆไปงั้นแหละ
พี่ตีนี่คือแบบ
นักจุกไง
นักจุกว่ายังอยู่ข้างบนหรือเปล่าครับ
นักจุกไง
นักจุกยังไงล่ะยังไงนักจุก
ตายแล้วตะกล้องตะกล้องตะกล้องจริงอ่ะ
ไม่มีวัน
เออเนี่ย
เอาสิเอาสิเล่นด้วย
เอาเอาเอา
แล้วมันก็
ผมไม่ได้เป็น
สีอะไรอะคะ
ใครเป็นใครเป็น
สีน้ำเงิน
สีอะไรเป็น
สีดำเป็นค่ะ
เฮ้ย
อันนี้เราเราซ่อนเฉยๆใช่ไหมเอ่ย
ซ่อนเฉยๆ
ต้องนับเวลาไหมอ่ะ
นับสิบวิครับสิบวิพอ
สิบ
สิบ
เเจ็ด
เก้า หกนับ
ห้า
ห้า
สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
Let's play the game.
เกมเริ่มแล้ว
โอ้โหจริงดินี่นะเอาตรงนี้เลยเนาะ
เฮ้ยมันจุกได้
มันจุกได้แต่ไม่
เอาอีกแล้วล่ะเอาอีกแล้วอยากอยากโดนปาตรงนั้นแบบตาที่แล้วเหรอครับ
รอบที่แล้วศพที่แล้วก็พูดอย่างเงี้ย
นักจุกว่ายังอยู่ข้างบนหรือเปล่าครับ
โอ้โห
จุกยังไงล่ะยังไงจุกจุกอะจบที่แล้วก็พูดอย่างเงี้ยว่าแบบ
แล้วมุมมอง impostor นี่ต่ำกว่าเรา
เท่ากันเท่ากัน
แล้วก็อีกอย่างยิ่งเป็นศพแรกทุกครั้งเลยนะ
เอาผมผมผมสปิริตของการทำหน้าที่ตากล้องไงต้องตายคนแรกไง
เชื่อเถอะเราทั้งแล้วเองไม่อยากตายคนแรกหรอกนั่นนั่น
นั่นเนี่ยเอาแล้วเอาแล้วหาเรื่องตายคนแรกแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
เอา อย่าขนลุกขนลุก
ไปไปหยุดหยุดร้อนร้อนทำพี่หลอนแล้วไป
แม่งอยู่ใกล้กันสองคนแม่งอย่างหลอนเลยเป็นแถมแม่แผงชุดมึงอีกอะชุดมึง
อุ้ย
ใจเย็นใจเย็น
ตกใจหมดเลย
เอ้ยมามากองกันอยู่ตรงนี้ถ้าเขาปีนขึ้นมาเราจะเห็นก่อนที่เขาจะฆ่าเราได้แล้วเราก็ปีนลงไป
อ่ามุกผมเหรอครับใช่มุกผมเหรอ
มุก
นั่นนะมุกที่
เองไม่ได้ไม่ได้ใส่ สอนล่างไอ้สัส
นั่งเอ้ยตายแล้ว
ตายแล้ว
ตรงไหนอะ
ตายแล้วหนึ่ง
อันนี้เราบอกเขาได้ไหมว่าแบบเราอยู่ตรงไหน
ได้ได้ได้
คาโก้แต่ว่าเราไม่บอกหรอกนะว่าฆาตกรอยู่ไหน
บอกเถอะ
เขาเขาเลี้ยวไปไหนอะเอางี้
เขาไปข้างล่างอะ
อืม
โอ้ตายแล้วอ่า อ่า
เอ้ยเราเจอแล้วว่าพวกนายอยู่ไหน
เออ
สอนกันด้วยนะครับเนี่ย
อ่า
ถ้าเขามานี่เราตายกันหมดนะเนี่ย
ไม่มันจะมีจังหวะไอ้นี่อยู่นะ
เราจะตายกันหมด
เราจะตายกันหมด
มีมมีมนะมีมสไปเดอร์แมนลอยมันเลยกู
A few minutes later.
ตายกันหมด
เราจะตายกันหมด
มีมมีมนะมีมสไปเดอร์แมนลอยมันเลยกู
เราจะตาย ตรงไหนกันตรงไหนกันตรงไหนกัน
เดี๋ยวใจเย็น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 พี่เชยพี่ชาย
อยู่ตรงไหนกันอยู่ตรงไหนกัน
ตายตายโอ้โห ฆ่าอย่าง
เดือดเดือด
ตายตรงไหนกันเนี่ย
บุกมาเลยอะกดลงกดลงกดลงอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับรอก่อน
ตายกันตายกันตรงไหนกันเนี่ย
บนยานบนบนไอ้ตรงกดปุ่มอะ
ใจเย็น
ชีวิตเราห่าง
อย่ามา
ใจเย็นใจเย็น
อย่ามาตรงบันไดนะอย่ามาตรงบันไดตรงนั้นนะฮะเตือนแล้วนะอ้าว
อย่าได้มา
อ้าว
แขว
ตาย
อยู่กันอยู่กันตรงไหนกัน
แขวกหลอด ตกใจเอาเจ้า ปาด อย่าลงจนนะ ปาดลงเรียบร้อย เรียบร้อย
ตะกล้องนี่กูจริงๆนะกูเชียร์มึงอยู่แล้วเว้ย ตายหลายรอบมาก
ตะกล้อง
จะครบห้านาทีแล้ว
ตายกันตรงไหนเนี่ย
สู้
อยู่ไอ้ไอ้ตรงบันไดตรงกดปุ่มอะเยอะเลย
ไปไปเร็ว
ขึ้นแล้วลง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  รอก่อนละรอก่อนละใจเย็นขึ้นขึ้น
อะไรวะอยู่รอดอยู่คนเดียวเนี่ย
ไม่น่าวิ่งไปตรงนั้นเลยลืมไปว่ามันแบบมีเดียมไม่ใช่ช็อต